วันนี้ครับเรามาเจอเรารอบที่สามที่สี่ นี่นะครับ ตัวใหญ่มากเลยครับ นี่เบื้องตัวบอกไงปื้อตัวใหญ่เหลียเนาะ ปล่อยมันบ่ฮะ
เฮ้ยบ้าอยู่ยังไง
ครับ
ตัวดียังได้
คือมันตัวใหญ่แค่คุณนะ ดูครับ
บวกบวกบวก
นี่เลยได้โลกว่าบ่ฮะ มันคือเข่าบ่ฮะ มันตัวเป็นตะเข่าที่อันนี้นะ รอบนี้นะนี่นะ
สามเมื่อใส่น้ำไง
ฮะ มาถือว่าเป็นตะเข่าข้างไหน
เริ่มถึงกับมีคู่นึงก็เก่าเนาะ
ฮะ เตี๋ย
ตามที่ตัวโยเตี้ยนี่ตัวแม่เนี่ยตัวยาวเนี่ยตัวสั้นเนี่ย
ปื้อ
ตัวแม่ตัวตัวนี้ตัวแม่ตัวนี้อีกยาวกว่านี้อีก
ตัวใหญ่หลีวะ ยอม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 ตัวนี้ยอมเลย
กูได้สามตัวที่ตัวคุณ
นักมันต้นหรอใครว่า
คุ้มเลย
กี่เดือน
คุ้มเลยช่วงเนี่ย
สลิดปลาสลิด มันกินตัวซ้ำนี่ดีมันคาคอมือนั่นน่ะแม่นบ่
ตัวน้อยก็นี่
ผมว่าก็นี่ เตี๋ย
ได้เก้าขีดนึง
ตัวนี้ดิพอโลบ่เหรอตัวนี้ต้องไปสร้างเบิ่งเนาะ
สี่ตัวสามตัวสี่สามตัว
อ่า โอเคครับเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า แต่มานี่มานี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไป